สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ถูกตัดจากไลฟ์สด จะเป็นเซตที่มือใหม่เล่นง่ายมากครับ เดินตีอย่างเดียว แล้วก็เอามองไม้มาด้วย จะได้ช็อตไม่มั่วเนาะ มันจะเป็น perk ของโอนี้ครับ กลยุทธ์ซันชิน มันจะทำให้เรามองเห็นออร่าไม้แล้วก็หน้าต่างในระยะ สามสิบสอง เมตร แล้วถ้าเกิดว่ามีเซอร์พับไม้ไป เราจะเห็นออร่าเซอร์คนนั้นเป็นเวลา ห้า วินาทีด้วย คือตัวนี้ช่วยด็อกเตอร์ได้เยอะครับ เวลาเซอร์จะเข้าไม้หรือว่าหน้าต่าง บางทีเราจำจุดไม้แล้วก็หน้าต่างแต่ละ map ไม่ค่อยได้ มันก็กลายเป็นว่าเราก็จับจังหวะช็อตไม่ค่อยทันเนาะ แต่พกตัวนี้ไปไม่ต้องกลัวครับว่าจะช็อตมั่ว เห็นใกล้ถึงไม้หน้าต่างเมื่อไหร่ก็ช็อตไปเลย ส่วนที่เหลือก็จะเป็นหัวหมูตีเครื่องระเบิด แล้วก็เดินเร็วเมื่ออยู่ใกล้เครื่องที่ติด ในส่วนของ add-on ก็จะเป็นชาร์จช็อตไว แล้วก็ช็อตไกลขึ้นเนาะ โอเคที่พกไปก็ประมาณนี้ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกัน ได้เป็นด่านเดโมกอร์กอนเนาะ เอ้าช็อตไปเลยทุกคน เอ้าเจริญพรฮะ เจอเจ๊ก เนี่ย ถึงไม้ก็ช็อต <laughs> แก้ได้ด้วยเป็นไงล่ะ เฮ้ย ขึ้นแล้ว จังหวะนี้ขึ้นเลย โดดหน้าต่าง พับเลย ปึ๊บ ติดเป็นที่เรียบร้อยครับ หนึ่งเครื่อง อะไรวะ พับทุกไม้เครื่องก็ติดแล้วทุกคน ไม่ต้องไปคงไปแข็งหรอกไม้เมย โอเค หวังว่าจะไม่มี standby อุ้มเลย ติดเป็นที่เรียบร้อยครับ หนึ่งคนสองเครื่องเนาะ เออ เอา ปึ้ม น่าจะหนึ่งคนสามเครื่องไปเลย ดูจากสภาพแล้ว ว่าไงลูก อะไรวะน่ะ หนึ่งแผลครับ
ลูโดเนทมา สามสิบ บาท วินวอล์กสายเซอร์ ปลอดกำบังหน่อยค่า
ได้เลยครับคุณลูขอบคุณมากครับ ไม่ทัน ขอบคุณมากครับคุณลู วินวอล์กเนาะ ครับเลยลูก ไม่ทันจริงอ่ะ เจ๊กมารอพับด้วยฮะ เจ๊กมารอพับไม้เฉย แต่น้องไม่ได้ล้มตรงไม้เด เนี่ยดูดิ ดูเขาเดินเด <laughs> ลำบากแท้ ปึ๊บ โอเค ช็อตไปครับ วิ่งไปไกลแล้วเหรอ โอ้โห ตรงนี้โหดมากทุกคน ผมบอกเลย คือแบบมาเล่นแล้วก็แบบเปลี่ยนลายอะ ฉีกเปลี่ยนลาย ฉีกเปลี่ยนลายเนี่ย แต่มองหลังนะประเด็น หมับเข้าให้ โอ้โห คือแบบต้อง ต้องตั้งใจดูจังหวะเขาตลอดเลยเนี่ย เป็นง่ายยังวะ ปึ๊บ โอเค เป็นโคตรง่ายอ่ะเออ ดูกันวนดิ กดตายยากแบบมองไม่เห็นอ่ะ <laughs> ตายยากคมมากเป็นไงคมขนาดนี้ กดปุ๊บ ตีปุ๊บกดปั๊บ คมกว่าคัตเตอร์ก็ตัวนี้แหละ เหมือนจะเสร็จแล้วยังไงก็ไม่รู้นะเป็นน้องคอเด็ดเนาะปั่นข้างบน คือตรงนู้นเราเราผมไม่กล้าทิ้งเจ๊กแล้วอ่ะคือแบบยอมแล้วอ่ะมัน เครื่องมันสวยแล้ว มี balance ด้วย หนึ่งแผลเนาะ โอเคเจอน้องเอด้าครับ งั้นก็แปลว่ามีแค่เครื่องคอเด็ดที่แรงทุกคน ไอ้เครื่องฝั่งทางนู้นอะ ห้องกระจกเนาะ ปึ๊บ หนึ่งแผลครับ เจ๊กเหมือนจะ ไปเสริมเครื่องน้องคอเด็ดก่อน อย่าให้มี balance เลยไม่มีขอบคุณครับ ถูกต้อง เฮ้ย ตรงๆฮะไม่ต้องอ้อมแต่ ตายยากเขาคมอ่ะประเด็นอ่ะ ตายยากคมจัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่กดอ่ะดูดิ เฮ้ยดู ไม่ใช่ละคมเกินว่ะ คมเกินว่ะเจ๊กผมว่า คือยังไงก็ไม่กดอ่ะ เมื่อกี้คือแหลกอ่ะตีทีถึงกับแหลก โอเค ใช่ไหม ใครอยู่ข้างบน ใครอยู่ข้างบนไม่ทราบ น้องคอเด็ดเนาะเกือบไปแล้วทุกคน คือมันโอ้โหลายจุกลายอะไรนี่คือแบบแบบรู้ทุกท่วงท่าผมบอกเลย อ่ะแล้วไปไหนวะน่ะ อ๋ออยู่นี่ทุกคน จะมีคอเด็ดอะ อยู่แถวนี้ปะ โอเคครับ ขึ้นไปข้างบน ช่วยทันไหมน่ะ พับเลยเฮ้ยกวักมือว่ะ เฮ้ยเอ้า เอด้าลุกขึ้นมาตอนไหน ตั้งแต่เมื่อไหร่ แขวนก็ได้ครับ แบบนี้แขวนก็ได้ครับ คือผมไม่เห็นนะว่าเอด้าลุกขึ้นมาเว้ยเมื่อกี้ ถ้าผมเห็นผมผมไม่น่าตามอ่ะกวักมือผมก็ว่าอยู่กวักมือถ้าเขาไม่กวักมือผมไม่รู้นะ บอกบอกบอกตรงบอกตรง ไม่กวักมือไม่รู้ทุกคน มาถึงนี่ได้ไงวะ ช็อตไป ไม่รู้เมฟไปเติมเครื่องเดิมหรือเปล่านะ แต่ตีก่อนครับ ถูกต้อง กลัวน้องเมฟไปเติมเครื่องเอ้ย ใช่วะ ของคอเด็ดเหรอเงาคอเด็ดเหรอ น้องเมฟอยู่ข้างบนครับ เสร็จปะ ขออย่าให้มีอะดรีนาลีน ไม่ลุกด้วย เอาเรื่อง เรียบร้อยเนาะ สวยครับ โอเค ตอนนี้ค่อนข้างตั้งใจเลย <laughs> ผม ผมพยายามมองว่าว่าแบบไอ้ที่เขาเดินไปมันมีไม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเอามาเอาเราเราเอามองไม้มาไง โอเคหนึ่งกระบวนท่าทุกคน เขามีเก้าอี้ gaming ใช่ไหมฮะ ผมไม่มีอ่ะอยากอยากมีบ้าง อยู่ไหน เจคแล้วเปิดดูโปรไฟล์ไม่ได้ด้วย จัดว่าเด็ดเลยตี้นี้